สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนา ผ่านทางช่องของเราคลิปพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ก็จะมานำเสนออีกเหมือนเดิมค่ะ แนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันพุธเนาะในคลิปนี้ก็จะมีของชอเชษชัยค่ะ ของมาดามคำนวณ ของเลขมีที่มา ของซองสุวรรณผู้ใดเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของไผเตรียมตัวไว้เนาะค่ะ แคปหน้าจอ ของเลขลับนางฟ้า ของล็อกกิ๊กเนาะในคลิปนี้กับ หก แนวทางกับตัวเลข ลาวพัฒนาต่องวดของวันพุธเนาะค่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะค่ะที่ขาดไม่ได้ คืออ่าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แอดกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปทางช่องของล็อกกิ๊กนะเนาะค่ะเนาะ ค่ะเลขทุกตัวค่ะเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคย ถ้าบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเลขมีเข้ามีหลุด มักเซียนใดชอบเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ เป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยง รักเดียวใจเดียวเฮาก็ตามต่อไปใหม่เนาะในคลิปนี้ตามต่อค่ะ ลาวพัฒนาต่องวด ของชอเชษชัย เลขวิ่งเพิ่นกอดข้อกันมาค่ะแปดกับหกเนาะเลขวิ่งเลขเด่น สายวิ่งสายรูด แต่ว่าจับคู่อาจจะบ่ได้ดึงลงมาให้เนาะแต่ถ้าผู้ใดมักเลขวิ่ง ก็ห้ามพลาดเนาะเลขวิ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เนาะค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งแนวทางสำหรับตัวเลขเนาะ ตามต่อค่ะใครได้ใครมานใครเฮงกับเลขเด่นเนาะของชอเชษชัยนี่เดือนนี้เพิ่งจะหลุดแค่สองงวดมั้งคะนี่ ที่ผ่านมาก็มีจับคู่เข้าแล้วก็เลขเด่นยังบ่ขาดเนาะ ตามต่อค่ะชอเชษชัย ลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ ให้เด่นที่หกค่ะ รองที่แปดสองตัวให้ที่หก เก้า แปดหก หกเก้าแปดเก้านะคะหกเก้าแปดเก้าหกหนึ่งแปดหนึ่ง เน้นที่หกเก้ากับหกหนึ่งค่ะ <coughs> เบิ้ลที่หกหกกับแปดแปด สามตัวให้ที่หกแปดเก้าหกแปดหนึ่งแล้วก็หกหกแปด เน้นที่หกแปดเก้านะคะเลขสามตัวกับตัวเน้นเพิ่นสองตัวเพิ่นก็เน้นที่หกแปดกับหกหนึ่ง ของชอเจชัยอ่ะผู้ใดมักสายวิ่งสายรูดมักเลขจับคู่เพิ่นจับตามองไปน้ำกันเนาะ ต่อที่ของมาดามคำนวณ เป็นจังไดกันแน่เลขของมาดามคำนวณเข้าตัวเด่นเนาะค่ะเด่นทั้งสองตัวค่ะเด่นที่เจ็ดกับแปดมาทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่ว่าจับคู่อาจจะหลุดไปต้องขออภัยสำหรับแนวทางจับคู่แต่ว่าเลขเด่นของคุณมาดามยังเดินดีเหมือนเดิมค่ะของคุณแม่เนาะมีงวดที่แล้วหลุดแล้วก็มีเลขเด่นเพิ่นก็เข้าอย่างต่อเนื่องอยู่ของคุณมาดามคำนวณตามต่อวันพุธค่ะของมาดามให้วิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นห้ากับหกค่ะสองตัวให้ที่แปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหกเน้นที่แปดห้ากับเก้าหกค่ะเลขเบิ้ลให้ที่ห้าห้ากับหกหกสามตัวให้ที่หกแปดหกอ่าหกแปดห้าหกเก้าหกแล้วก็หกห้าหกค่ะเน้นที่หกแปดห้ากับหกเก้าหกเนาะของคุณมาดามคำนวณอ่ะผู้ใดมักสายวิ่งสายรูดจับคู่แคปหน้าจอมาต่อที่ของเลขมีที่มาค่ะของเลขมีที่มาเข้าตัวตัวเด่นคือกันเนาะเข้าตัวเด่นให้หกสี่ให้แปดสี่ออกเจ็ดสี่เนาะค่ะอ่ะคำคามกั้นคามกลางทางของเลขมีที่มาอ่ะตามต่อค่ะวันพุธไปต่อสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นสี่กับหกค่ะสองตัวให้ที่สี่ศูนย์หกศูนย์สี่สองหกสองเน้นที่สี่สองกับหกสองค่ะเบิ้ลที่สี่สี่กับหกหกสามตัวให้ที่สี่หกศูนย์สี่หกสองแล้วก็สี่สี่หกเน้นที่สี่หกสองค่ะกับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นเพิ่นเนาะเน้นหางเดียวสองตัวก็เน้นที่สี่สองกับหกสองค่ะซองสุวรรณค่ะซองสุวรรณอ่าเข้าตัวเด่นค่ะเด่นยังไม่หลุดเนาะแอดก็เลาะแอดก็เฮ็ดสถิติให้เบิ่งเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะยังถือว่าเดินดีค่ะสำหรับสายเด่นของซองสุวรรณจับคู่อาจจะยังไปไม่ถึงเนาะแต่ว่าเด่นที่เจ็ดเน้นที่เจ็ดรองที่หกก็เน้นที่เจ็ดออกมาเนาะค่ะสำหรับสายเด่นตามต่อค่ะสายวิ่งสายรูดงวดนี้ให้เด่นทั้งสองค่ะมาเด่นสองอ่าเด่นทั้งสามแล้วก็ห้าเนาะให้เด่นสามกับห้ามาทั้งสองตัวค่ะสองตัวให้ที่สามเก้าห้าเก้าสามหนึ่งห้าหนึ่งเน้นที่สามเก้ากับห้าเก้าค่ะเบิ้ลที่สามสามกับห้าห้าสามตัวให้ที่สามห้าเก้าสามห้าหนึ่งสามสามห้าเน้นที่สามห้าเก้าค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวของซองสุวรรณเนาะ <coughs> แอดอาจจะแหดคอ แหบคอไปเนี่ยก็ต้องขออภัยเด้อมีเสียงอันนี้กันเลย เลขลับนางฟ้าค่ะต่องวดสำหรับสายวิ่งสายรูดงวดที่ผ่านมาเนาะวันจันทร์ที่ผ่านมาหลุดไปเนาะค่ะบ่เข้าแนวทางตามต่อและไปใหม่ของวันพุธค่ะ ลาวพัฒนาค่ะต่องวดสายวิ่งสายรูดเด่นที่เก้าค่ะ รองที่เจ็ด สองตัวให้ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง เน้นที่เก้าศูนย์กับเก้าสองค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า สามตัวให้ที่เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเจ็ดเก้า เน้นที่เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ กับเจ็ดเก้าสองเนาะ กับตัวเน้นตัวจอเลขสามตัวสองหาง สองตัวเพิ่นก็เน้นที่เก้าศูนย์กับเก้าสองค่ะ ของเลขลับนางฟ้า ตามต่อค่ะ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ที่รักเดียวใจเดียวของเลขลับนางฟ้า แคปหน้าจอเนาะ มาต่อที่ของแอดค่ะ ของแอดโดดไกลมากไกลเหลือเกินเนาะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ สองงวดแล้ว งวดที่แล้วกับว่าเขางวดนี้หลุดคือกัน ขออนุญาตให้ตามต่อและไปใหม่เนาะ <laughs> ขออนุญาต เอฟ ซี ก่อน หกไปออกอยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะ อ่า ตามต่อค่ะ งวดนี้เบิ่งต่อ เอาไว้ไปเป็นแนวทางเนาะ ฝากติดตาม อันมากก็จัดไปเนาะ คันยังไม่พร้อม หลุดหลายงวดแล้วแอดเอ้ย ไปต่อไม่ไหวอ่ะ เบิ่งไป พอเป็นแนวทางไปกับแอดเนี่ยเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่ยังเข้ามาติดตามแนวทางตัวเลขผ่านทางช่องของเรากิ่งเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านผู้ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะ อันลาวพัฒนาต่องวดของแอดค่ะ สายวิ่งรูดแอดให้เด่นห้าค่ะงวดนี้ เด่นที่ห้า สองตัวแอดเน้นอันสองตัวสี่หางของแอดให้ที่ห้าหก ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง แอดเน้นให้ที่ห้าหกกับห้าเจ็ดเนาะค่ะ เบิ้ลที่ห้าห้า สามตัวให้ที่สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด ผู้ใดชอบผู้ใดมักเด่นที่ห้าหรือตัวเน้นตัวเจาะจัดไปเนาะค่ะ กันห้าแปดห้าหนึ่งก็ดีเนาะ มันก็สิหลายหางเนี่ยคือว่าล่ะ เอ้า จิ้มไปแต่แอดก็เน้นให้ที่ห้าหกกับห้าเจ็ดเนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบตามต่อและไปใหม่เนาะ กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามทั้งกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็แนวทางจากเซียนๆเนาะ ในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยดูแลรักษาสุขภาพตัวเองพร้อมนะคะช่วงนี้อากาศเริ่มจะไปละ เริ่มเปลี่ยนลมแรงเนาะช่วงบ่ายๆสายๆมา แดดแรงลมลมก็เริ่มพัดสิเข้าฤดูหนาวละ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และตามต่อและไปใหม่เนาะวันพุธนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ